ไม่เห็นด้วยค่ะ จะรบกันไปทำไมในเมื่อคนจะต้องตายกันอีกเยอะ
ไม่เห็นด้วยแน่นอนค่ะ ยังไงก็ไม่เห็นด้วย
แล้วเราต้องร้องไห้กับคนที่เขาล้มตายไปโดยที่ไม่รู้เรื่องอะเด็กเล็กแดงอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เห็นด้วยนะครับการเกิดการสงครามใน Ukraine และก็ Russia เพราะว่าทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยตกต่ำอาจจะเป็นสิ่งที่นำพาให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 ได้นะครับ
ผมไม่เห็นด้วย เพราะผมคิดว่า ความขัดแย้งอันนี้น่าจะแก้ไขได้ด้วยการเจรจากันครับ
I don't like the war because I want peace in the United States, so we stop all this war and fighting.
มันจะทำให้ทั่วโลกมีปัญหาหมด จริงๆ แล้วน่าจะจบด้วยการเจรจาแล้วจะดีกว่า
สงครามเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว มีคนล้มตายมันเป็นสิ่งไม่ดี เราสามารถเจรจาทางการทูตกันได้ ทุกอย่างแก้ไขปัญหาได้ด้วยการเจรจามีทางออก
ไม่เห็นด้วยในสิ่งเหล่านี้ขอให้กับประเทศ Russia นี้จงพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ยุติการทำสงครามเพื่อยึดประเทศ Ukraine เข้าเป็นประเทศของตัวเองนะครับ ผมไม่เห็นด้วยครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมารุกรานประเทศไหนทั้งนั้น แล้วก็ผู้เดือดร้อนก็คือประชาชนตาดำๆนะคะ
ผมไม่เห็นด้วยกับการ บอมนะครับ ของ Russia ต่อ Ukraine นะครับซึ่งทำให้ ประชาชนจำนวนมากทั้งสองฝ่ายเนี่ยตายแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
ทุกครั้งที่มีสงครามเนี่ยธุรกิจทุกอย่างเนี่ยทั่วโลกนะคะและกระทั่งโดนกระทบกันหมดเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนก็คือ ไม่เป็นผลดีสำหรับ ทุกๆสาขาอาชีพนะคะ ไม่สนับสนุนการมีสงคราม
มันเป็นผลกระทบ หลาย ๆ ด้านทุก ๆ ด้าน เกี่ยวกับเรื่อง ค่าครองชีพ แล้วก็รวมทั้งการงานแล้วอยู่ในช่วงนี้เป็นช่วงโควิดด้วยใช่ไหมคะพี่ไม่เห็นด้วยค่ะ น้ำมันก็แพงด้วยตอนนี้
ไม่เห็นด้วยเลยไม่ชอบแต่ทั่วโลกเขาก็ลำบากกันเนี่ย มันกระเทือนไปหมดทุกประเทศเลยค่ะ หยุดเถอะค่ะขอร้อง